หลวงปู่มหาศิลาทักแรง 4 วันเกิดนี้จะร่ำรวยเงินทอง โชคก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ให้ท่านนั้นรีบเช็คด่วน หลวงปู่มหาศิลาศิริจันโททักแรง ท่านจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ร่ำรวยเงินทองกองทรัพย์สมบัติหล่นทับ คนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ จันทรุปราคาทำให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นเปลี่ยน ส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดใน4วันเกิด มีดวงชะตาชีวิตที่แรงแบบเอาช้าง10เชือกมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ จึงส่งผลให้ชีวิตของท่าน มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ มีชีวิตที่ร่ำรวยเงินทอง กองทรัพย์สมบัติหล่นทับแบบชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้ ชีวิตของท่านจะลืมตาอ้าปากได้ และยังมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านแบบชั่วข้ามคืน ชีวิตของพวกท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้บอกไว้ว่า บุพกรรมเก่าของคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ท่านเป็นคนที่รู้บุญคุณคน ถ้าหากใครที่ได้ทำดีกับตัวของท่าน หรือได้ช่วยเหลือตัวของท่านเอาไว้ ท่านจะไม่ลืมบุญคุณของคนที่ช่วยเหลือท่านอย่างแน่นอน และยังมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ไม่เคยทำให้บิดามารดาเสียอกเสียใจ เลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดี ในอดีตหรือปัจจุบัน ตัวของท่านยังร่วมทำบุญทำทาน ด้วยการบริจาคสิ่งของต่างๆให้คนตกทุกข์ได้ยาก หรือได้ร่วมถวายปัจจัย สร้างศาลาการประเรียน และยังได้หล่อหลอมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อที่จะให้ผู้คนสักการะบูชากราบไหว้ และท่านนั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ในแนวทางการปฏิบัติของพุทธคำสอนของพระพุทธเจ้า และเคยได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์เกจิดังหลายท่าน ทำให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยสร้างเอาไว้ ส่งผลให้ชีวิตของท่านอยู่ดีมีสุข และมาช่วยหนุนนำชีวิตให้มีความเจริญก้าวหน้า ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐี มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ หลังจากนี้หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้บอกไว้อีกว่า ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ท่านจะทำอะไรจะมีแต่ความสำเร็จ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยช่วยเหลือหนุนนำชีวิตของท่าน บุญเก่าที่ท่านได้เคยสร้างตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน จะมาช่วยหนุนนำให้ดวงชะตาชีวิตของท่านประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าบุญเก่ากำลังจะเริ่มส่งผล ให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้จนเหลือใช้เหลือเก็บ กระแสเงินสดจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน ท่านจะร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าที่ผ่านมา ชีวิตของท่านยังมีอุปสรรคต่างๆนานามาขัดขวาง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งก็เหมือนจะประสบความสำเร็จ แต่จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขัดขวาง ส่งผลให้ชีวิตของท่านจึงไม่มีความสุขเท่าที่ควร สำหรับคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ ตัวของท่านได้เป็นลูกหลานของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแล้ว เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหลายสิบปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทพเทวดาจะช่วยหนุนนำชีวิตของท่าน ให้มีโชคลาภถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตเลยก็ว่าได้ โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต ไม่ว่าจะเป็นกระแสเงินสดจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของพวกท่าน รางวัลใหญ่ๆจะตกเป็นของคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้เช่นกัน ถ้าหากท่านใดได้ซื้อหวย2ตัว3ตัว ท่านก็จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน แต่ถ้าหากมีการหยิบซื้อลอตเตอรี่ท่านก็จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้าน ชีวิตจะพลิกเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน ทำให้ชีวิตของท่านมีกินมีใช้ และมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ ตามความมุ่งมา่ปรารถนาของทุกท่านที่ได้ปรารถนาเอาไว้ ถึงเวลาแล้วชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ ดวงชะตาชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป4วันเกิดที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้ทักแรง มีวันอะไรบ้าง ดังนี้ วันเกิดวันที่1คือวันอาทิตย์ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้บอกไว้ว่า ตัวของท่านได้เคยร่วมทำบุญทำทานบริจาคปัจจัยให้กับวัดวาอาราม และยังเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อที่จะให้ผู้คนมาสักการะบูชากราบไหว้ ถือได้ว่าเป็นสุปฏิปันโนในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ถือว่าเป็นกุศลที่ใหญ่หลวงมาก จะมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของทุกท่าน ให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้จนเหลือใช้เหลือเก็บ ถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ เมื่อถึงฤกษ์งามยามดี ตัวของท่านก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงชะตาชีวิตของพวกท่านกำลังจะถูกผลักดัน ชีวิตของท่านจะได้รับโชคก้อนใหญ่ก้อนโต บุญวาสนาจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทอง ได้รับกระแสเงินสดที่จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิต ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ขอให้ทุกท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ พิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้สมหวังตามความมุ่งมา่ปรารถนา วันเกิดวันที่2คือวันพฤหัสบดี หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ได้บอกไว้ว่า บุพกรรมเก่าของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ท่านเป็นคนที่รู้จักคุณคน และยังเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และท่านยังร่วมทำบุญทำทานกับพระอาจารย์เกจิดังหลายท่าน ได้ร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาลาการประเรียนหรือหอระฆัง ทำให้กองบุญของท่านเป็นกองบุญที่จะเจริญรุ่งเรือง ส่งผลให้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ชีวิตของท่านจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ดวงชะตาชีวิตถึงคราวที่จะรุ่งเรือง จะเอาช้าง10 เชือกมาฉุดไว้ก็ไม่สามารถฉุดไว้อยู่ได้ ดวงคนจะดี ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง และมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่1มีเงินทองใช้จ่ายกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน วันเกิดวันที่3คือวันอังคาร หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้บอกว่า บุพกรรมเก่าของตัวของท่านนั้น เป็นคนที่รู้จักจิตใจของผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวทีต่อบุคคลที่มีพระคุณต่อตัวของท่าน และที่สำคัญ ท่านยังเคยร่วมสร้างหล่อหลอมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และทุกวันนี้ สถานที่แห่งนั้นเป็นที่สักการะบูชากราบไหว้ของคนมากหน้าหลายตา ซึ่งกองบุญที่ท่านได้เคยสร้างมา จะทำให้ชีวิตของท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับ โชคลาภเงินทองจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนี้ ชีวิตของท่านจะมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนนำให้ชีวิตประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า และยังจะถูกหวยรวยโชค ได้รับโชคลาภรางวัลใหญ่ ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ กลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง กระแสเงินสดจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย วันเกิดวันที่ 4 คือวันศุกร์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้บอกไว้ว่า บุพกรรมเก่าของคนที่เกิดในวันนี้ ท่านเป็นคนที่รู้จักฝักใฝ่เกี่ยวกับธรรมะ การทำบุญทำทานกับพระสงฆ์องค์เจ้า ซึ่งถือเป็นสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รวมไปถึงตัวท่านได้เคยช่วยชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่กำลังจะถูกฆ่าทรมาน การไถ่ชีวิตโคกระบือ การปล่อยนกปล่อยปลา หรือการทำบุญทำทาน กองบุญเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นการต่อดวงชะตาชีวิตให้กับชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือว่าสิ่งไหนก็ตามแต่ ถือว่าเป็นกองบุญกุศลของผู้ที่จะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ครั้นเมื่อถึงเวลา กองบุญเหล่านี้จะช่วยหนุนนำชีวิตของท่าน ชีวิตของท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ชีวิตจะกลับกลายและเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเก็บ ผลบุญกุศลที่ท่านได้เคยสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จะช่วยหนุนนำชีวิต ให้ชีวิตของท่านถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน และยังมีโอกาสที่จะได้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่ 1 ในงวดที่จะถึงนี้ งวดนี้งวดเดียวก็เกินพอแล้ว หลังจากนั้นท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทอง ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนสำหรับคนที่เกิดใน4วันเกิดนี้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้ทักแรงขนาดนี้ ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน และเตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่ก้อนโตที่จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของพวกท่าน สุดท้ายนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้บารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จงดลบันดาลให้4วันเกิดดังต่อไปนี้ ร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เป็นมหาเศรษฐี ดวงชะตาเปิดทรัพย์รับโชค มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายทั้ง4วันเกิด พิมพ์คำว่าสาธุ น้อมรับคำทำนาย สมความมุ่งมา่ปรารถนาตามคำทำนายนี้ ชีวิตร่ำรวยเงินทอง สมพรปาก สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ